ก็ขอบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่สุดของเราทุกคนพระพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนานทรงกระทำยิ่งกว่าใครๆในสากลและโลกไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์พระเมตตาของพระองค์กหาประมาณไม่ได้สิ่งที่เราได้นึกลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งของเราจึงทำให้เราสามารถที่จะทำใจของเราให้หลุดพ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ นั่นก็ขอบาร,รมีพระพุทธเจ้าที่ทรงหาประมาณไม่ได้ก็ดีบาร,รมีของพระธรรมหาประมาณไม่ได้บาร,รมีแห่งพระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่หาประมาณไม่ได้ก็ขอเธอเหล่าพุทธบริษัทผู้ตั้งใจพึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จงมีสราระที่พึ่งของเธออันแน่วแน่แล้วก็แน่นอนตลอดกาลตลอดสมัยสิ่งใดที่จะเพิ่งเกิดขึ้นกับตัวของเธอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที คอยสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จงหลุดพ้นจากโตของเธอความไม่งามทั้งหลายและสิ่งที่เป็นโทษเป็นภยัยเป็นอันตรายต่อเธอทั้งปวงก็จงอย่าได้กระทบถึงกายได้ใจของเธอเธอจงแคล้วคลาดในทุกสถานที่ทุกเรื่องทุกเวลานาทีทั้งแต่ตื่นยันหลับยังให้บุนคคลที่เป็นที่รักของเธอไม่ว่าจะเป็นบุคคลผู้ใดก็จงแคล้วคลาดไปอย่างที่เธอตั้งใจและตั้งปามปัศนาด้วยการเห็นว่าคุณพระพุทธเจ,จ้าหาประมาณไม่ได้ ุณพระธรรมหาประมาณไม่ได้คุณของพระอริยสงฆ์หาประมาณไม่ได้ขอเธอจงเก่าท่ายคำอย่างนี้และเป็นที่ศรัทธาอันมั่นคงในใจของเธอความปรารถนาของเธอใดๆที่ตั้งเจตนาอันงามดีแล้วหรือตั้งใจอันบริสุทธิ์ดีแล้วก็ขอความปรารถนานั้นๆจงสนิทเป็นผลามความปรารถนาของเธอทุกเมื่อจนฝ่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งพระนิพพานในเจ้าปัจจุบันทุกคนเถิน